สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเราเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อ2 ทุ่มไม่ใช่สิสี่เมื่อ4 ทุ่มครึ่งแล้วน้องสาวฉันทักมาบอกว่า วันนี้มี teaser มาค่ะ แล้วซึ่งดิฉันยังไม่ได้ดูทุกคนวันคือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่สามารถ reaction แบบ real time ได้แบบ100%เพราะว่าดิฉันก็แบบมีงานข้างนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เอาล่ะสำหรับการ reaction teaser วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมๆกันเลยตื่นเต้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ YouTube ของ Blackpink เอาแก ทำไมมาแค่สองคนน่ะ ฉันงงเด้อ ฉันว่านะ อีกสองคนต้องมาพรุ่งนี้เช้าไม่10โมงก็11โมง เดี๋ยวเรามา reaction แบบ real time กันเลยพรุ่งนี้เช้า เอาล่ะสำหรับวันนี้เรามาดูของพี่จีซูกันก่อน โอเค หนึ่ง สองสาม แกฉันขนลุก อุ้ย oh my god แกที่กระจกแตกแบบ แกที่กระจกแตกเมื่อกี้ไม่รู้สิ ฉันคิดว่ามันเหมือน มันคล้ายๆใยแมงมุมปะ มีใครคิดเหมือนฉันปะ หรือฉันคิดไปเอง หรือฉันคิดเยอะไป ขอดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สองสาม กล้องมีความเป็นแกรมบอทสุดๆ ขนลุกขนลุกแบบ แกฉันจะให้แกดูยังไงว่าขนลุก นี่ไงนี่ไงขนลุก แกมันเวอร์มาก เอาล่ะเดี๋ยวฉันขอกดไลค์หนึ่งแม่ แล้วฉันขออนุญาตไปดูของยายเกียว อ่ะของยายเกียวหนึ่งสองสาม แกยายเกียวรวบผมคือโครงหน้าสวยมาก ฉันไม่ได้ดูdetail ชุดอะไรต่างๆเลยอะแกขอดูอีกรอบหนึ่ง Oh my god แกแล้วแบบ inner charisma ของยายเกียวคือที่หนึ่งจะบอกว่า inner เป็นอะไรที่สอนกันยากมาก inner charisma อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นความสามารถเฉพาะตัวแก แล้วชุดจะบอกว่าเป็นของ อะไรนะ Thierry Mugler ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำชุดให้กับ Beyoncé Cardi B Kim Kardashian เป็นแบรนด์ที่ทำชุดออกแบบ เป็นแบรนด์ที่ทำชุดให้กับเซเลบริตี้ชื่อดังแบบยอด follower แบบจุกๆอะไรเงี้ยเยอะ เยอะมาก แล้วจะบอกว่าอันนี้เหมือนเป็นแบรนด์ที่เขาออกมาแบบ มาทำแยกอีกทีหนึ่งอ่ะแกคิดนึกออกปะเป็นแบรนด์ชื่อว่า Mugler เฉยๆ ไม่ใช่ Thierry Mugler นึกออกปะเออ นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นคอลเลกชันซัมเมอร์พอดี แล้วซึ่ง Blackpink เอามาเป็นใส่ ในตัว teaser นี่อะแต่เราไม่รู้ว่าใน MV จะใส่หรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วชุดเต็มๆของชุดเนี้ยไม่ใช่แบบนี้ ชุดเต็มๆคือเยี่ยวแตกมากทุกคน เอางี้ก่อน แล้วจะบอกว่าจริงเนี่ยสไตลิสต์อะน่าจะเอาไปแบบเขาเรียกว่า customize ให้มันดูไม่โป๊เนาะแกเนาะ เอาล่ะสำหรับการ reaction วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วสำหรับพรุ่งนี้นั้นจะมาหรือไม่อีก 2 คนนั้นเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันเนาะสำหรับการ reaction วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้เราต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนไปแล้ว